นางมาลีบุญสงวนชัยนายสถานีเดินรถอุดรธานีบริษัทขนส่งจำกัด เปิดเผยว่าเดิมทีนะคะก่อนการระบาดของโควิด -19 การเดินทางรถระหว่างประเทศนะคะมี 2 เส้นทาง ซึ่งก็คืออุดรธานีเวียงจันทร์เดินรถวันละ 8 เที่ยว ออกเวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะบริการทุกวัน และเส้นทางที่ 2 ค่ะ คือสนามบินอุดรธานีหนองคาย วังเวียง ไปกลับวันละ 1 เที่ยว เวลาออกคือ 8 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ แต่พอช่วงสถานการณ์โควิด -19 ด่านพรมแดงปิดตั้งแต่เดือนมีนาคม 2563 แล้วก็มีการเพิ่งเปิดด่านค่ะหลังสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลาย บขส.ก็มีความพร้อมที่จะเปิดการเดินรถอีกครั้ง โดยสามารถรองรับประชาชนค่ะทั้ง2เส้นทาง ช่วงนี้อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมของรถโดยสารและการประสานงานระหว่างไทยกับลาวค่ะ เพราะว่าการเดินรถนะคะจะต้องเดินคู่กันกับสปป.ลาว เบื้องต้นค่ะทางสปป.ลาวขอชะลอการเดินรถเส้นทางวังเวียงอุดรธานีออกไปก่อนค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะถือเป็นช่วงโลซีซั่นอยู่ในช่วงฤดูฝน อีกทั้งยังไม่มีนักท่องเที่ยว ซึ่งคาดว่าจะเปิดช่วงฤดูหนาวค่ะปลายปี 2565 ส่วนเส้นทางอุดรเวียงจันทร์นั้นนะคะ ขณะนี้อยู่ระหว่างการประสานงาน ซึ่งทางผู้บริหารฝั่งสปป.ลาวค่ะ ยังไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนว่าจะเปิดให้บริการหรือไม่ หากทางนั้นแจ้งมาก็จะรีบแจ้งให้กับประชาชนได้รับทราบข้อมูลต่อไปค่ะ ส่วนค่าโดยสารนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีการปรับราคา โดยเส้นทางอุดรวังเวียง ขออภัยค่ะ โดยเส้นทางอุดรเวียงจันทร์นั้นยังอยู่ที่ 80 บาท ส่วนอุดรวังเวียงอยู่ที่ 320 บาทค่ะ ซึ่งสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สถานีเดินรถอุดรธานี ได้ที่เบอร์ 042-221-489 ค่ะ